สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel POPPY IT Channel นะครับ ใครที่นะครับ ชอบกินนะใครที่ไปเที่ยวนะครับแต่ไม่มีไฟนะครับจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ลำดับแรกเนี่ย นะครับ คุณจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย นะครับคุณก็มี power bank เนี่ยฮะ power bank นะฮะ power bank ธรรมดาไม่สามารถที่จะ ชาร์จ พลังงานแสงอาทิตย์ได้ถ้าคือหมดก็คือจบเลยนะฮะ วันนี้เราจะมานะครับ รีวิว แกะกล่องนะครับ power bank นะฮะพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ชาร์จแบตนะฮะทุกท่านสามารถไปเที่ยวได้เลยนะฮะ ไปเที่ยวเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับมีไฟมี อะไรครบครันมีเข็มทิศน่าจะมีเข็มทิศนะผมดูใน Lazada นะครับโอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะไปแกะกล่องกันเดี๋ยวจะ บอกนะฮะแบตเตอรี่ตัว power bank นี้นะครับมีความจุเท่าไหร่นะครับ ความจุนะฮะจะ 20,000 มิลลิแอมนะครับ 20,000 มิลลิแอมนะฮะ ความจุของ เจ้าตัว power bank นะครับ นะเจ้า power bank นี้นะครับสามารถที่จะ เอาไปไหนได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะฮะ ความจุนะฮะ 20,000 มิลลิแอมนะครับชาร์จต่อเนื่องได้เลยนะครับข้างในอยู่ด้านหลังนะครับพร้อมแล้วเนาะไปแกะกันเลยครับ แกะกันเลยครับ 20,000 มิลลิแอมนะฮะ
ไม่ต้องใช้มีดครับ นี่ เซียนแกะกล่องครับถ้าเป็นถุง ไม่ยากครับนี่ เล็บยาวอยู่แล้วนะฮะ <laughs> นะ ไปแกะกล่องกันเลยครับ นี่ แกะอย่างนี้เลยครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนดูนะฮะ แกะกล่องมาครับ
แกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับ เอาไม่ถูกด้วยนะ เอาละนะฮะ มีอะไรด้วยก็ ติดตามให้ดีนะฮะ ข้างในครับก็จะมีสายชาร์จนะครับ แบบสั้นนะ ก็จะมี เข็มทิศ อยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับเข็มทิศนะครับ แล้วก็ พระเอกนะครับก็จะมี เจ้านี้เลยครับ power bank นี่ฮะกันน้ำได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ด้านนี้คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ด้านนี้คือไฟฉายนะครับ นะพัสดุ นะครับพลาสติกนะฮะ นะถ้ากดไฟฉายนะครับกดไฟฉาย นี่ฮะคือถ้าแบตเตอรี่นะครับ4ขีดคือใช้ได้ครับ นี่นะครับ วิธีการแกะนะฮะแกะแงะออกเลยนะฮะ นี่ครับมันจะกลาย โอ้ผมก็ไม่ค่อยใช้ไม่เคยใช้เนาะนะครับ แบบนี้ฮะก็จะมี นะฮะ USB 2 พอร์ตนะครับก็จะเป็น ที่เสียบ ชาร์จนะครับ ชาร์จจากบ้านเข้ามาอยู่ตรงนี้เนาะนะครับเป็นพอร์ต USB เนาะหรือเปล่าที่เสียบ มือถือนี่แหละนะครับ เพื่อชาร์จนะครับจากบ้านนี่แหละเนาะนะครับ USB 2 พอร์ตตรงนี้นะครับ ถ้าเราก็สามารถ ปิดได้เพราะว่ามันจะกันน้ำได้อย่างดีนะครับ แต่ผมขอไม่ดูไม่กันน้ำให้ดูนะแต่อาจจะกันน้ำได้ครับเพราะว่าปิดแน่นในแนวดูนะครับ ถ้าลองกด เปิดนะฮะจะมีไฟฉายไหมนะครับอันนี้ นี่นะครับ อันนี้น่าจะมีไฟฉายอยู่นะครับแต่ว่า ก็ แต่ว่าไม่รู้ว่ากดไฟฉายยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็คือเอาไว้คาดใส่กระเป๋าได้เห็นไหมฮะอย่างนี้ ไฟฉายน่าจะเปิดได้นะครับ ถ้าหาก นี่ฮะถ้าหาก เราอยู่ในแจ้งเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่แจ้งนี่นะฮะอยู่ในแบบ มีพลังงานแสงอาทิตย์ไฟก็จะชาร์จในตัวนี่เห็นไหมดู นะครับนี่ถ้ามืดเนี่ยคือ นี่ไฟก็จะหายไปนะครับ ถ้าหายไปปุ๊บเนี่ยกดค้าง ก็จะเป็น ไฟฉายอยู่ตรงนี้นะครับ เรากดปิด โอเคนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ถ้าเจ้าตัวนี้นะครับโดนแสงเนี่ยก็จะชาร์จแบตเตอรี่ให้นะฮะอยู่ในตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ จะ ชาร์จให้ดูเลยนะครับ นะนี่นะฮะ แล้วก็แกะออกได้เลยนะครับ แกะออก ด้านนี้นะด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้นะครับนี่แล้วก็ USB เนี้ยเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่เสียบเข้าไป นี่นะครับเสียบเข้าไปแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ โทรศัพท์มือถือครับ นะฮะเสียบปุ๊บเข้าเลยนะ นี่ใช้ได้เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นขีดขีดให้เลยนะครับ 3-4 ขีดเนี่ย ดู สวยงามครับชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วย เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนี่สวยงามครับ โอเคถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ POPPY IT นะไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม